เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับ เราจะไปกันที่คุณคำนูณ สิทธิสมานในฐานะที่เป็นโฆษกวิปสปทวิปของสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะครับเรื่องของเรื่องย้อนความกันสั้นๆนะฮะฟันธงตรงประเด็น
ขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ค่ะ อ่ะค่ะ อืม
ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ อาจารย์ธินพันธ์นาคตะประธานสภาสปททำหนังสือถึง
สปท อืม
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ก็คือ
นายกลุงตู่
นายกลุงตู่
อืม
ให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ประกาศบังคับใช้กฏหมาย
ค่ะ
สามสิบหก ฉบับซึ่งเกี่ยวพันกับการปฏิรูป สามสิบเจ็ด วาระ
ค่ะ
ตามข่าวระบุว่ารองนายกวิษณุ ดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์รัฐมนตรีประจำสำนักเห็นชอบด้วยแล้ว
อืม เห็นตรงกันแล้วเพราะเกรงว่ากฎหมายจะออกมาไม่ทันใช้
เห็นตรงกันแล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็สนชงานล้นมือค่ะก็เลยใช้อำนาจพิเศษม สี่สิบสี่ เข้ามา
ข้อที่น่าสังเกตก็คือในการประชุมวิปสปทวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
อาจารย์ธินพันธ์ก็ ย้ำอีกครั้งในที่ประชุมวิปสปทว่า จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเสนออีกครั้งให้ท่านนายกใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ประกาศ บังคับใช้กฎหมาย สามสิบหก ฉบับ
ค่ะ
เอาละครับไปกันที่
ไปกันที่คุณคำนูณ สิทธิสมานนะคะโฆษกสปทนะคะสวัสดีค่ะคุณคำนูณคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ประการแรกกันนะครับ ว่ากันภาษาสื่อต้องขอ
ครับ
confirm ข่าวก่อนขอสอบทานข่าวก่อนเป็นข้อเท็จจริงอย่างที่ผมได้ตั้งประเด็นปูพื้นตอนต้นรายการไหมครับว่าอาจารย์ธินพันธ์ ทำเสนอท่านนายกให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ออกกฎหมาย
ครับ
สามสิบหก ฉบับถูกต้องนะ
ครับก็เป็นโดยภาพรวมก็ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
อืม
ที่จริงก็ทำหนังสือไปถึงท่านนายกแล้วล่ะ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ครับก็คือวันนั้นเป็นวันประชุมปยปนะครับที่ท่านประธานแจ้งให้ทาง
สี่
สภาทราบแล้วก็แจ้งให้วิปสปททราบนะครับ
อืมค่ะประชุมปยป
อ๋อครับ
ครับ
ด้วยวันนั้น
ครับ
อืม
ทีนี้ทีนี้สี่พฤษภาในที่ประชุมวิปของสปทนะครับอาจารย์ธินพันธ์บอกว่าจะให้คุณวินัยสมพงษ์รวบรวมข้อมูลแล้วเสนอไปที่ท่านนายกอีกครั้งการเสนอไปอีกครั้งแสดงว่าครั้งแรกเสนอและติดหรืออย่างไรครับ
ครับครับ คือไม่ใช่อย่างนั้นครับก็คงคงต้องย้อนทวนความจำสักนิดหนึ่งว่า
ครับ
เรื่องวาระการปฏิรูปของสปทเนี่ยนะครับตั้งแต่เกิดปยปขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ได้มีการประสานให้เรา จัดทำเอาเฉพาะเรื่องเร่งด่วนที่จะทำให้เสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เป็นที่ยอมรับกันทุกฝ่ายว่าจะมี ยี่สิบเจ็ด วาระ สี่สิบสอง ประเด็น
ครับ
นะฮะคราวนี้ใน
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด วาระ สี่สิบสอง ประเด็นเนี่ย โดยกลมๆก็คือว่ามันจะเป็นเรื่องที่มีร่างพระบัญญัติเนี่ยหรือเป็นกฏหมายเนี่ยประมาณสัก สามสิบหก ฉบับ
ครับ
อืม
นะฮะคราวนี้ถ้าเราดูเนี่ยโดยระยะเวลาแล้วเนี่ยทั้ง
ค่ะ
สามสิบหก ฉบับเนี่ย
ครับ
เอ่อ ไม่น่าที่จะ เสร็จทันถ้าหากใช้กระบวนการตามปกติ เพราะฉะนั้นท่านประธานจึงมีดำริว่าเรื่องใดเนี่ยที่มันเป็นเรื่องที่ เป็นที่ตกผลึก กันทุกฝ่ายแล้วอะไรเนี่ยนะครับ เรื่องนั้นๆเนี่ยก็ อาจจะใช้มาตรการทางการบริหารคือ มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยได้หรือในบางกรณีเนี่ยถ้าถ้าไม่เป็น กฎหมายก็อาจจะใช้เป็นระเบียบของ สำนักนายกของกระทรวงทบวงกรมได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามที่เป็นเรื่องที่เป็นข้อที่จะต้องพิจารณาให้รอบคอบแล้วก็มีมุมมองที่แตกต่างกันของสังคมเนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่องนั้นๆเนี่ยก็คงจะไม่ใช่คงจะละจะต้องไม่มีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ แน่นอน
อืม
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ต้องรับฟังความคิดเห็นจากสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ ครับ ครับ
ประเด็นเรื่องการปฏิรูปสื่อเนี่ยนะครับขอยืนยันได้เลยครับว่า
อือหือ
ไม่มีประเด็นที่จะใช้ คำสั่งของฝ่ายบริหารแน่นอนก็จะคงเป็นไปตามกระบวนการตามปกติ
โอเค โอเค
อืม
ครับ
โอเค ขอสอบทานนิดนึงนะฮะร่างกฎหมายปฏิรูปสามสิบหกฉบับนั้นที่บอกว่าจะให้เสร็จหรือจะต้องเสร็จภายในปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นนะครับมันเป็นไปโดยข้อบังคับของรัฐธรรมนูญหรือโดยนโยบายที่อยากจะให้มันเสร็จภายในปีนี้ครับ
เป็นนโยบายที่ทาง แม่น้ำทุกสายเนี่ย หลังจากที่คงจะจำกันได้นะฮะว่าขั้นตอนสำคัญคือเริ่มจากสปชนะครับพอมาสปทแล้วเนี่ยนะครับขั้นตอนที่เป็นรอยต่อก็คือการเกิดปยปขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
อืม
ปยปก็จะมีคณะ กรรมการชุดหนึ่งคณะกรรมการเตรียมการปฏิรูปเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะ ส่งมอบเรื่องเหล่านี้เนี่ยให้ให้กระบวนการต่อไปซึ่งก็คือจะมีคณะกรรมการตามกฎหมายแผนและขั้นตอนการปฏิรูปเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
หรือรัฐบาลต่อต่อไปคราวนี้ในในช่วง ในช่วงรอยต่อเนี่ยนะครับมันก็จะมี อยู่ประมาณหนึ่งปี หนึ่งปีเศษๆเนี่ยนะครับก็เกิดแนว
ค่ะ อืม
ครับ
ความคิดขึ้นมาว่าในช่วงหนึ่งปีเศษๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมันมีอะไรเร่งด่วนที่ที่สามารถจะทำให้สำเร็จได้
ครับ ครับ
ทันทีนะครับ
ครับ
ก็ผลสรุปออกมาก็อย่างที่ทราบนะฮะเป็น
ครับ
ยี่สิบเจ็ด วาระ สี่สิบสอง ประเด็นแต่มันก็ มันก็จะมีตัวร่างกฎหมายถึง สามสิบ กว่าฉบับนะครับ
ครับครับ
อืม
ทีนี้ทางสปทก็ก็ก็เสนอไปว่า อะไรที่มันสามารถที่จะ เอ่อเป็นแทร็กพิเศษหรือ ดำเนินการที่นอกเหนือไปจากกระบวนการตามปกติได้เนี่ยนะฮะก็ก็ควรจะทำเพราะว่ากระบวนการตามปกติเนี่ยนะฮะทั้งสองท่านก็คงทราบดีว่า
ครับ
มันก็จะมีระยะเวลาของมันแหละ
ครับ
อืม
สมมติจากสปทไปสู่ครม.ครม.เห็นชอบก็ต้องส่งไปกฤษฎีกากฤษฎีกาก็งานล้นมือนะฮะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็กลับมาครม.อีกทีไปสู่สนชอีกทีคราวนี้
ค่ะ อืม
ครับ
ภารกิจของทั้งกฤษฎีกาของทั้งสนชเองเนี่ยนะฮะท่าน ท่านทำงานเต็มที่อย่างถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าในขณะนี้มันจะมีกฎหมายที่รัฐธรรมนูญบังคับไว้เนี่ยโดยเฉพาะกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญสิบฉบับนะฮะแล้วก็กฎหมายอื่นๆที่ต้องเสร็จภายในแปดเดือนเนี่ยรวมแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
สิบกว่าฉบับและยังมีกฎหมายตามรัฐธรรมนูญอีกอีกนับสิบฉบับเนี่ยนะฮะที่ต้อง
ครับ
เป็นบทบังคับตามรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
ท่านประธานสปทท่านก็เลยมีแนวความคิดว่า มันมันควรจะต้องมีเอาซอร์สจะต้องมีแทร็กพิเศษหรือไม่ที่ที่จะทำให้ทุกประการมันเร็วขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยนะฮะก็ ให้ท่านรองนายกวิษณุเครืองามเนี่ยพิจารณาโดยรอบคอบนะครับ
ครับ
เป็นต้นว่า เรื่องกฎหมายอะไรที่เกี่ยวกับศาลก็ตามแต่เนี่ยนะครับจะ
อือหือ
จะต้องเป็นไปตามกระบวนการตามปกติ หรือเรื่องกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นประเด็นที่มีมุมมองที่แตกต่างกันในสังคมต้องทำความเข้าใจนะฮะก็จะ
อืม
ครับ
ต้องเป็นไปตามกระบวนการตามปกติครับ
ครับครับย้ำว่ากฎหมายที่ยังมีความขัดแย้งทางความคิดอยู่
ค่ะ
ครับผม
จะไม่เสนอให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ถูกไหม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายปฏิรูปสื่อไม่ว่าจะเป็นฉบับใดครับจะไม่มีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ แล้วก็ไม่ใช่
ค่ะ
ทีนี้
แนวคิดของทางสปทโดยเฉพาะท่านประธานสปทอย่างเด็ดขาดนะครับ
อืม
ทีนี้อย่างนี้ครับเท่าที่สอบทานกับทีมงานของอาจารย์ธินพันธ์นะฮะ
อืม
ครับ
อาจารย์ธินพันธ์ทีมงานของอาจารย์ธินพันธ์ก็ได้ยกตัวอย่างร่างกฎหมาย ที่เสนอให้ท่านนายกใช้มาตรา สี่สิบสี่ ประกาศบังคับใช้นะครับมีการยกตัวอย่างกฎหมายความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์
อืม
กฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม กฎหมายการจัดตั้งธนาคารที่ดิน
อืม
กฎหมายปฏิรูปสื่อมวลชนดังนี้เป็นต้นฟังดูล้วนเป็นประเด็นทั้งสิ้น
อืม
ผมว่าคือคือเป็นเป็นเพียงตัวอย่างแล้วก็เป็นเป็นส่วนที่อยู่ใน ในในในแพ็คใหญ่สามสิบหกประเด็นแต่ว่าโดยหลักการแล้วไม่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันยังคงมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันไม่มีทางนะฮะที่ที่จะใช้มาตรา
ครับ
สี่สิบสี่ ได้ไม่ใช่แนวคิดของท่านประธานแน่นอนแล้ว
โอเค
ค่ะ
ก็ผมเชื่อว่าทางรัฐบาลเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้อย่างสูงมาก
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
ใน สามสิบหก ประเด็นนี่กรองมาหรือยังคะ สามสิบหก ฉบับนี่กรองมาหรือยังคะ หรือต้องไปกรองอีกทีคะว่าฉบับไหนจะ
จริงๆก็ก็กรองมาตั้งแต่สปช มาสปท นะฮะแล้วก็ผ่านวิปสามฝ่ายมาแล้วนะครับแล้วก็มากรองร่วมกันตอนเริ่มจัดตั้งปยปขึ้นมาเนี่ยว่ามันจะเหลือทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเจ็ดวาระสี่สิบสองประเด็น
อืม ค่ะ
นะฮะก็เป็นที่รับรู้กันทั้งหมดแล้วนะครับ
ครับ ครับครับ
ฮะ
ย้ำอีกครั้งนะครับ
เพียงแต่ว่าในบางประเด็นเนี่ยนะฮะมัน
ครับ
มันเป็นประเด็นที่ ที่ยังคงมีมุมมองที่แตกต่างกันและผมเชื่อว่า หลักนิยมของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะครับเรื่องใดก็ตามแต่ที่ยังคงมีมุมมองที่แตกต่างกันหรือยังไม่เกิดความเข้าใจที่ตกผลึกร่วมกันเนี่ยนะฮะก็
ครับ
ก็จะต้องพิจารณาให้รอบคอบแต่สำหรับบางเรื่องอย่างเช่นเรื่อง กฎหมายวิสาหกิจเพื่อสังคมเรื่องธนาคารที่ดินอะไรเนี่ยก็ผ่านมามาหลายชั้นแล้ว
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ
ครับ
ครับผม
ถ้าฟังดูตามที่คุณคำนูณว่านะครับ
ครับ
หมายความว่ากฎหมายปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมก็ดีกฎหมายปฏิรูปสื่อมวลชนก็ดีกฎหมายความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ที่ยังเห็นแย้งกันอยู่ก็ดีจะไม่เสนอให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
อันนี้ยืนยันเลยนะฮะ
อืม
ยืนยันว่าเป็นแนวคิดของทางท่านประธานสปทนะครับที่ได้เนี่ยตอนเช้าเนี่ยก็ได้ขึ้นมาพบท่านนะท่านก็ยืนยันว่าอะไรที่เป็นประเด็นที่ยังคงเป็นประเด็นที่มีความ
ไม่มี
อย่าพูดว่าขัดแย้งเลยยังมีมุมมองที่แตกต่างกันในสังคมเนี่ยนะฮะจะจะไม่มีการใช้อำนาจตามมาตรา
ค่ะ
ครับ
สี่สิบสี่แล้วผมเชื่อว่าทาง
ครับ
เนื่องจากรัฐธรรมนูญมีผลใช้บังคับแล้วแม้ว่าจะยังคงให้สามารถใช้อำนาจตามมาตรา
ครับ
สี่สิบสี่ ตามรัฐธรรมนูญเก่าได้อยู่นะครับแต่ว่าโดยโดยทั่วไปเนี่ย
โอเค ครับ
รัฐบาลก็จะใช้ในกรณีที่เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งเท่านั้นนะครับ
ครับเอาละ
อืม
ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณคำนูณครับ
ครับผมยินดีครับผม
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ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 
คุณคำนูณ สิทธิสมานโฆษกสปทค่ะ
ฟันธงตรงประเด็นสั้นๆเข้าเป้า
ว่า
ได้ใจความ ก็เสนอให้ท่านนายกใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ประกาศบังคับใช้กฎหมายปฏิรูปบางฉบับจริงอ่ะ
อืม
แต่ยืนยันว่า กฎหมายเกี่ยวกับศาลกฎหมายเกี่ยวกับสื่อกฎหมายที่ยังทะเลาะทางความคิดกันอยู่ในสังคม ไม่เสนอให้ใช้มาตรา
จะไม่ใช้
สี่สิบสี่ ประกาศบังคับใช้
รับทราบกันตามนี้
จริงหรือไม่
เออ รับทราบกันตามนี้นะ คุณคำนูณโฆษกบอก
ติดตามกันต่อไป
ใช่ค่ะ ไปพักกันก่อนดีกว่าค่ะ